กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Sawasdee Asia ค่ะ และถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้ว หนึ่ง วันกับวันเด็กในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าสำหรับของประเทศจีนนั้นรัฐบาลจีนค่ะ ได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันเด็ก และวันนี้ค่ะ Sawasdee Asia ก็จะไปติดตามที่มาของวันเด็กในประเทศจีนรวมทั้งขอแนะนำภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่าเรื่อง Together นะคะ ผมจะสู้เพื่อฝันผลงานกำกับของข่ายเกอที่เหมาะสำหรับมาชมในเทศกาลวันเด็กแบบนี้เป็นอย่างมากไปติดตามกันในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
อยู่ในช่วงของวันที่เหล่าเด็กๆเฝ้ารอคอยนั่นคือวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งไทยเรากำหนดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี ส่วนในแดนมังกรหรือประเทศจีนนั้น ก็มีวันเด็กแห่งชาติเช่นกัน โดยนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา รัฐบาลจีนกำหนดให้วันที่ หนึ่ง มิถุนายนของทุกปีเป็นวันเด็กตามสากล ซึ่งในวันนี้ตามสถานศึกษาและที่สาธารณะจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆสำหรับเด็กมากมาย หากย้อนไปในสมัยสาธารณรัฐจีน วันเด็กในยุคนั้นกลับตรงกับวันที่ สี่ เมษายน โดยแรกเริ่มเดิมทีปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ประเทศจีนยังไม่มีวันเด็ก ชีวิตของเหล่าเยาวชนในจีนส่วนใหญ่ยังคงเป็นแง่มุมที่ถูกละเลยจากสังคมในยุคนั้น จนกระทั่งเดือนกรกฎาคมปีเดียวกัน เหล่าบรรยาชนในเมืองเทียนจีนได้หยิบยกประเด็นที่ว่าการมีสุขภาพที่ดี จะต้องปลูกฝังตั้งแต่รากฐานซึ่งหมายถึงเด็ก จึงได้จัดสัปดาห์รณรงค์ให้เด็กมีความสุขและสุขภาพดีขึ้นมา หลังจากนั้นในเดือนตุลาคมเมืองเทียนจินได้จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาของเด็กเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกาย ซึ่งต่อมาเมืองอื่นๆก็ได้ทำตามอย่างบ้าง ช่วงสัปดาห์แห่งการแข่งกีฬานี่เอง ที่เริ่มถูกคนทั่วไปเรียกว่าเทศกาลวันเด็ก และเป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมแผ่ขยายไปทั่ว จนกระทั่งต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ทางการจึงได้ประกาศให้วันที่ สี่ เมษายน เป็นวันเด็กของสาธารณรัฐจีน ทว่าเนื่องจากความวุ่นวายของการเมืองและสงคราม ทำให้เหล่าเด็กๆไม่ได้ดื่มด่ำกับวันของพวกเขาอย่างแท้จริง เด็กหลายรายต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นยุวชนทหารตั้งแต่อายุยังน้อย และอีกจำนวนไม่น้อยที่ต้องประสบกับภาวะลำบากยากแค้น ในเวลาต่อมาหลังจากที่สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ทางการจีนได้ประกาศปรับเปลี่ยนวันเด็กให้เป็นวันที่ หนึ่ง มิถุนายนตามประเทศสากล ทว่าสำหรับชาวฮ่องกงส่วนใหญ่ยังคงนิยมฉลองเทศกาลวันเด็กตามวันที่เก่า คือวันที่ สี่ เดือน สี่ มากกว่า เมื่อถึงเทศกาลวันเด็กแต่ละภาคส่วนจะจัดให้มีกิจกรรมสนุกๆสำหรับเด็ก ส่วนใหญ่มักจะมีการมอบของขวัญของเล่นหรือพาเด็กๆออกไปรับประทานอาหารอร่อยๆนอกบ้านเป็นต้น แต่ขณะที่ผู้ปกครองพาเด็กๆไปทำกิจกรรมที่สนุกสนานอยู่นั้น สิ่งหนึ่งที่หลายครอบครัวอาจจะหลงลืมไปคือแก่นแท้ของวันเด็ก เพราะแม้ว่าวันเด็กของแต่ละพื้นที่ แต่ละประเทศจะแตกต่างกันไป แต่ในเนื้อหาสาระโดยรวมยังคงอยู่กับการให้ความสำคัญกับสิทธิเด็ก และการปลูกฝังให้เยาวชนเหล่านี้ เติบโตขึ้นมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เป็นเช่นนั้นได้ ย่อมเริ่มต้นที่การเลี้ยงดูของสถาบันครอบครัวเป็นสำคัญ
少年儿童与祖国一起成长的历程。
ภาพยนตร์เรื่อง Together หรือเหอหนี่จ้าอี้ฉี่ในภาษาจีน ที่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสอง โดยผู้กำกับชื่อดังเฉินข่ายเกอ คือหนึ่งในภาพยนตร์ที่เหมาะกับเทศกาลวันเด็กที่เด็กดูได้ ส่วนผู้ใหญ่ยิ่งควรดู เพราะนอกจากประเด็นของการเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้น การเดินตามความฝันจนประสบความสำเร็จ ดังที่ตัวหนังนำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจแล้วขณะเดียวกันยังถ่ายทอดแง่มุมเกี่ยวกับความคาดหวัง ความรัก ความเข้าใจของผู้ปกครอง ในการเลี้ยงดูและสนับสนุนลูกๆของตนให้เติบโตไปได้ดี ในทางที่ควรจะเป็นอีกด้วย Together ผมจะสู้เพื่อฝันของพ่อเป็นเรื่องเล่าระหว่างเสี่ยวชุน หนุ่มน้อยจากซูโจว ผู้เป็นอัจฉริยะทางด้านการเล่นไวโอลิน กับหลิวเฉิง พ่อผู้มีความใฝ่ฝันอยากให้ลูกโด่งดัง และขึ้นถึงจุดสุดยอดของการเล่นไวโอลิน จึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อลูก แม้ว่าตัวเองจะมีอาชีพเป็นแค่พ่อครัวเท่านั้น โดยการเดินทางของทั้งสองเริ่มขึ้นเมื่อซูโจวเล็กเกินไปสำหรับเด็กผู้มีพรสวรรค์เหลือล้นอย่างเสี่ยวชุน พ่อจึงพาเขาเดินทางเข้าเมืองหลวงปักกิ่ง เพื่อร่วมการแข่งขันไวโอลินเยาวชนระดับชาติ และค้นหาอาจารย์ผู้จะมาสอนและผลักดันลูกให้กลายเป็นยอดนักไวโอลิน ซึ่งในการแข่งขันหากวัดโดยฝีมือแล้ว เสี่ยวชุนสมควรจะได้รับตำแหน่งอันดับหนึ่งไปครองอย่างไร้ข้อกังขา แต่ด้วยการเล่นเส้นสนกลในทำให้เขามีชื่อติดอยู่เพียงอันดับที่ห้า ดังนั้นด้วยความหวังดี พ่อจึงได้เที่ยววิ่งตลอนตลอนไปหาอาจารย์ผู้มีแววว่าจะสอนลูกให้ได้ดิบได้ดี หาที่อยู่ที่พัก ประคบประงมลูกชายโทนอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อยขณะที่ในอีกด้านหนึ่งสำหรับเด็กหนุ่มน้อยวัย สิบสาม ปีจากชนบทอย่างเสี่ยวชุน เมืองใหญ่อย่างปักกิ่งไม่ได้เป็นแค่เวทีและโรงเรียนไวโอลินเท่านั้น แต่เมืองแห่งนี้ยังมีสีสันและสิ่งล่อตาล่อใจ จนยากที่เขาจะทานทนไหวสำหรับเสี่ยวชุนแล้วปักกิ่งคือสถานที่ที่เป็นดั่งจุดเริ่มต้นของมิตรภาพ รักแรก เส้นทางการตามหาความฝันของตัวเอง และคำนิยามของคำว่าพ่อที่แท้จริง ซึ่งหลิวเฉิงสอนให้เขาได้รู้จัก
再有五分钟就要开车了，有去往上海方向的。
สำหรับภาพยนตร์ Together สร้างขึ้นมาปี สองพันสอง นำแสดงโดยถังอี้และหลิวเพ่ยฉี หนังคว้ารางวัลในเวทีระดับชาติและนานาชาติอาทิ รางวัล Silver Seashell จาก San Sebastian International Film Festival ปี สองพันสอง สาขากำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม รางวัลไก่ทองคำ ปี สองพันสอง สาขากำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบยอดเยี่ยม รางวัล Audience Award จาก Florida Film Festival ปี สองพันสาม ในฐานะภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลในอีกหลายเวที ส่วนชื่อของเฉินไข่เกอผู้กำกับภาพยนตร์เชื่อว่าคอหนังเอเชียต้องคุ้นเคยกันแทบทุกราย ผลงานการกำกับที่สร้างชื่อของเขาคือ Farewell My Concubine ภาพยนตร์สุดคลาสสิกที่นำแสดงโดยเลสลี่จางผู้ล่วงลับและกงลี่ดาราสาวอมตะของจีน ซึ่ง masterpiece ของเฉินเรื่องนี้กวาดรางวัลระดับโลกมาแล้วมากมาย ทางเทศกาลหนังเมืองคานส์และลูกโลกทองคำในฐานะรางวัลภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม และยกชื่อของเขาขึ้นสู่ฐานะของผู้กำกับชั้นนำและถือเป็นหนึ่งในยอดผู้กำกับรุ่นที่ห้าของจีนแผ่นดินใหญ่เคียงคู่กับนักสร้างหนังอย่างจางอี้โหมผู้สร้าง The Road Home และ Hero เป็นต้น กลับมาที่ Together ที่หยิบยกขึ้นมาแนะนำกันในเทศกาลวันเด็กปีนี้ แม้ว่าตัวหนังจะค่อนข้างเก่า แต่ก็ได้ถ่ายทอดแง่มุมร่วมสมัยของความสัมพันธ์ในครอบครัวที่น่าสนใจไว้ไม่น้อย อาทิ พ่อที่แม้ยากจน แต่ก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อความสำเร็จของลูก ขณะที่ลูกอย่างเสี่ยวชุน ที่ต้องปรับตัวอยู่ในเมืองใหญ่ไปพร้อมกับความกังวลที่ตัวเองมีพ่อเป็นคนบ้านนอกหรือเด็กบางคนจำต้องมาเรียนไวโอลินเพราะถูกแม่บังคับ จึงทนเรียนไปอย่างสังกตาย ส่วนแม่ที่มาส่งลูกเรียนไวโอลิน กลับเอาแต่คุยโทรศัพท์มือถือเสียงดังจนรบกวนการเรียนการสอน ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนบังคับให้ลูกมาเรียนเป็นต้น สำหรับกิจกรรมในช่วงวันเด็กปีนี้ การหยิบภาพยนตร์ Together ผมจะสู้เพื่อฝันของพ่อมาชมพร้อมหน้าครอบครัว อาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของกิจกรรมสร้างสรรค์ในครัวเรือน ที่ได้ทั้งความสนุกและข้อคิดเตือนใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ค่ะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจใน Sawasdee Asia ค่ะ